กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะกับ 21 หลักการญี่ปุ่นในการใช้ชีวิตนะคะ อันนี้ตอน 3 นะ แล้วครั้งหน้านี่เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ เพื่อนคนไหนยังไม่ได้ฟังนะคะ 2 ตอนแรกกลับไปฟังนะ มันเป็นหลักการที่ดีมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันข้อต่อไปเลยค่ะ ก็คือข้อ 13 นะคะ ชิกาตะกาไนนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นหลักการยังไงเอ่ย คือวันนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าทุกสิ่งที่เราอะควบคุมไม่ได้ค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด คือเราจะไปบังคับควบคุมให้มันเป็นในสิ่งที่เราต้องการอะบางทีมันทำไม่ได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรายอมรับค่ะ เราจะมีความสุขกับมันทันทีเลยนะ เพราะว่า มันจะเกิดอะมันก็ต้องเกิดเนาะ วันนี้การยอมรับอะค่ะ มันเป็นขั้นตอนแรกของการปลดปล่อย หยุดการต่อสู้แล้วก็เลิกยึดติดนะ ปล่อยให้ตัวเองก้าวต่อไปอะค่ะ แล้วความเครียดจะลดลงมากๆเลยเนาะวันนี้ค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะทิ้งความปวดร้าว ความเจ็บปวด เราทำสิ่งที่จำเป็น ทำสิ่งที่เราควบคุมได้อะ แล้วเราก็จะไปต่อได้เลยค่ะ คือตรงเนี้ย เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเนาะ เขาก็จะมีภัยพิบัติอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ มันก็จะเกิดความตายหรือว่าการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยมันหลีกหนีไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ยอมรับอะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย ทำไมต้องเป็นเราอะไรแบบนี้จริงไหมคะ แต่ว่าถ้าเรายอมรับว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะแล้วเราทำความเข้าใจอะค่ะ แล้วเราไปต่ออะเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไร เราไปต่อได้แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยไปต่อได้นะคะ ข้อ 14 ค่ะ กามันค่ะ วันนี้ถ้าสมมติว่าเราอดทนต่อความยากลำบากเนาะ แล้วเราเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอะค่ะ เรายืดหยุ่นน่ะ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามตอนที่ยากลำบากไปได้อะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่ท้อถอยแล้วเราพยายามมากพอค่ะ เราจะได้เรียนรู้ว่า ศักยภาพของเราหรือขีดจำกัดของเราเนี่ยมันมีเยอะมากจริงๆเลย กับคำว่าอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง แค่เนี้ยค่ะ มันจะทำให้เราอะ ได้อีกนิดนึงอ่ะ มันคือ extra ค่ะ เมื่อไหร่ที่เรา extra เพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ มันจะกลายเป็น extra ordinary ทันทีเลยจริงไหมคะ วันนี้ถ้าเราสมมติว่าเรามีแนวคิด ที่แข็งแกร่งค่ะ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราทำอะค่ะ สำนึกในหน้าที่เนาะ วันนี้มันจะมีสุภาษิตญี่ปุ่นอะที่บอกว่านั่งบนหิน3ปีอะย่อมรู้สึกอุ่น เป็นไงคะ คือหินมันเย็นใช่ไหม แล้วพอเรานั่งไป3ปีอะค่ะ เป็นไงคะ หินมันก็อุ่นขึ้นนะคะ วันนี้ถ้าสมมติว่าเราอดทนอดกลั้นอะ มุมานะบักบั่นอะมันจะทำให้เราเนี่ย สำเร็จขึ้นมาได้จริงๆเนาะตรงเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ การที่เรายอมแพ้อะไรง่ายๆอะมันเหมือนเด็กๆอะค่ะ ที่เราแบบ ไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ถ้าเราเลือกทุกอย่างด้วยตัวเองมาแล้วอะค่ะ เราต้องยอมรับกับเขา เราก็พยายามให้ดีที่สุดเลยเนาะ เราอย่าใช้เรื่องที่ว่าเอ้ยฉันไม่ทำละฉันควิดฉันออก มาเป็นข้ออ้างอะค่ะมันเป็นอะไรที่ เป็นข้ออ้างหรืออะไรของคนที่ยอมจำนนกับชะตาชีวิตตัวเองอะค่ะแล้วก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่อะ วันนี้เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะทำอันนี้ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเราไม่ลงมือทำค่ะ แล้วถ้าเราไม่พยายามมากพอคือวันนี้มันไม่มีคำว่าล้มเหลวนะมันมีแต่คำว่าเลิกไปก่อนจริงๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้น หัวใจของความอดทนของกามันตรงเนี้ย มันไม่ใช่ยอมรับสภาพนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ เรารู้แล้วว่าสิ่งนี้มาทดสอบของเราอะมาทดสอบจิตใจของเราว่าเราคู่ควรหรือเปล่า แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ให้เราสามารถเติบโตขึ้นมากกว่านี้ค่ะมันก็คือไม่ยอมแพ้นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ โมโนโนะ อวาเระนะคะ โมโนก็คือสิ่งของ อวาเระก็คือความโศกเศร้านะคะวันนี้ อันนี้เป็นพลังบวกมากๆนะคะเป็นหลักการของพลังบวกมากๆก็คือว่า เขากำลังจะบอกว่าการที่ไม่จีรังอะค่ะการที่ไม่คงอยู่อะมันคือความสวยงามและทำให้เราอะเห็นคุณค่า นะคะวันนี้เหมือนกับ ดอกซากุระบานแบบนี้ค่ะ แล้วถ้า มันบานแล้วมันบานตลอดชีวิตแบบนี้ เราก็จะไม่จัดเวลาไปดูจริงไหมคะ แต่ว่าพอเขามีช่วงฤดูกาลของเขานั่นเองมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยฤดูนี้เราจะต้องไปดูดอกซากุระแล้วแบบนี้ค่ะ อันนี้เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ยั่งยืนแล้วทุกอย่างอ่ะมันผ่านมาแล้วผ่านไปอะค่ะ ทั้งคนทั้งเวลาทั้งสิ่งของทุกอย่างอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าแล้วก็ทนุถนอมเขาค่ะ แล้วเราก็จะทำทุกอย่าง ในทุกวันในวันนี้ในตอนนี้ให้ดีที่สุดเลยเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าโอกาสที่มาถึงเราหรือว่าเวลาของเราเนี่ยจะหมดไปตอนไหนใช่ไหมคะ การที่มันไม่เที่ยงอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราอะยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็จะลุกขึ้นใหม่ในทุกครั้งอะมันจะทำให้ชีวิตเรางดงามมากๆเลยเนาะ วันนี้ค่ะมันเหมือนฤดูกาลนะคะ ผ่านมาแล้วผ่านไปมีฤดูร้อนมีฤดูหนาวใช่ไหมคะมีฤดูฝน ทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนแปลงได้ค่ะถ้าเรายอมรับ มันก็จะมีทั้งสิ่งดี ที่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะให้เราได้เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยใช่ไหม อันนี้ค่ะ ทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีขนบธรรมเนียมการสร้างศาลเจ้าชินโตในจังหวัดมิเอะด้วยนะ คือวันนี้เขาก็จะแบบทุก 20 ปีอ่ะเขาจะรื้อถอนและสร้างใหม่หมดเลย ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นรูปแบบเดิมโครงสร้างเดิมแต่ไม้อะค่ะมันก็เป็นไม้ชิ้นใหม่แล้วแต่ทำไมเขาถึงทำตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่า เพื่อส่งต่อความรู้ทักษะแล้วก็ความคิดพวกนี้ให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ มันก็เลยมีการทำอะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็เห็นคุณค่าของ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ ข้อ 16 ค่ะ โอไบโทรินะคะตรงนี้เนี่ยก็คือไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นวันนี้ทุกคนนะคะมีระยะเวลาบานของดอกไม้ของตัวเองค่ะ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองมีจังหวะชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นเราเนี่ย ให้เราอ่ะเป็นตัวเองที่ดีที่สุดเนาะ บางครั้งอ่ะบางทีเราอาจกำลังไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างในตัวเองอ่ะแต่เชื่อไหมคะว่าจะมีคนที่รู้สึกว่าเขาอยากเป็นอย่างเราค่ะ วันนี้นะคะ คำว่าโอไบโทริเนี่ยคันจิ4ตัวตรงนี้มันหมายถึงไม้4ชนิดค่ะ ซึ่งไม้แต่ละชนิดเนี่ยก็จะเติบโตคนละช่วงเวลากันใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะมีช่วงเติบโตเป็นของตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลยให้เรามาโฟกัสความก้าวหน้าของตัวเองนะวันนี้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยังวันนี้เราเติบโตเพิ่มอีก1องศาหรือยัง วันนี้เรามาไกลกว่าจุดเริ่มต้นของเราหรือยัง หากวันนี้ เราอาจจะติดลบ นะคะแต่ว่าเรากำลังจะลุกขึ้นใหม่ค่ะแล้วเราก็กำลังจะสตาร์ทและเริ่มใหม่ได้เสมอ วันนี้ เป็นวันที่อายุน้อยที่สุดในชีวิตของเราแล้วค่ะ เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ข้อ 17 ค่ะ ชูฮาริ เมื่อนักเรียนพร้อมครูจะปรากฏแต่เมื่อนักเรียนพร้อมจริงๆครูจะหายไปค่ะของหลักการเต้าเต๋อจริงเนาะ วันนี้ ถ้าสมมติว่าเราอะ คิดวิธีเกี่ยวกับเรียนรู้แล้วฝึกฝนนะคะ มันจะทำให้เราอะพัฒนาและต่อยอดเพิ่มขึ้นไปอีกโดยมี3เทคนิคแล้วก็3ขั้นตอนในการรับความรู้หรือเรียนรู้นะคะอันแรกเลยคือชูค่ะ เรียนรู้พื้นฐานเนาะโดยการทำให้เหมือนก่อน ทำตามคำแนะนำและเลียนแบบก่อนตรงนี้นะโอ้ยจูนไปอ่านหนังสือเล่มนึงอ่ะจูนจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะคือเขาเหมือนว่า คนจีนอ่ะเขาจะ เลียนแบบจริงๆนะเขาจะเลียนแบบขึ้นมา เยอะมากๆเลยอ่ะแล้วเขาก็พอเลียนแบบมันเกิดอะไรขึ้นคะ มันเกิดการเราลงมือทำค่ะพอเราทำเหมือนเป็นแล้วอ่ะ มันจะเกิดข้อ2เลยคือฮา ฮาก็คือพอเรารู้แล้วว่าเราทำแบบเนี้ยซ้ำๆๆๆๆแล้วมันก็รู้แล้วว่าเราต้องทำไงจริงไหมคะ เราก็จะเริ่มทดลองแล้วก็เกิดการเรียนรู้ต่อยอดของเราอะแล้วก็บูรณาการว่าเอ้ยถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงเพิ่มขึ้นนะอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนทีละเล็กละน้อยอะให้มันเข้ากับเราและเป็นตัวเราเองมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อเราปรับตัวเข้ากับตัวเราและเป็นตัวเราเองมากยิ่งขึ้นก็เกิดขั้นตอนที่3ไงคะก็คือลิอะ ก็คือต่อยอดแล้วก็พัฒนานวัตกรรมตรงเนี้ยเพิ่มขึ้น แล้วก็กลายเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เหมาะสมกับตัวเราแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับคนได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้นะคะเราเริ่มที่จะ ลอกเลียนแบบก่อนแล้วก็เรียนรู้ ทำต่อเนื่องจนเกิดองค์ความรู้ของตัวเองแล้วเราก็เอาความรู้ของตัวเองเนี่ยไปใช้ต่อยอดค่ะวันนี้นะคะพัฒนาตัวเองวันละ1องศาค่ะ1วัน10วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลยแต่100วันล่ะ1,000วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะแล้วพบกับจูนใหม่นะคะกับเพจองศาที่หายไปสวัสดีค่ะ